สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพธิ์แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับ ก็มีท้าวเวสสุวรรณ3ตน ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ และก็หลวงพ่อเกิด หลวงพ่อเกิดนี้ก็เป็นอดีตเกจิพระอาจารย์ของวัดแห่งนี้นะครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมาท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับ หลังจากที่ท่านได้ลาละสังขารไปนานแล้วแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนี้ ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาเคารพกราบไหว้อยู่เสมอๆนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเกิดนี้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ขึ้นชื่อลือเสียงของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้เลย เดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบขอพรกันในวิหารนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาที่จังหวัดนครนายกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางมาที่วัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในวิหารเป็นที่เรียบร้อย บริเวณตรงกลางนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก แล้วก็บริเวณด้านขวามือนี้ก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเกิดนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองนะครับ มาน้อมสักการะบูชามาขอพรกันทุกวันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญไหว้พระกันนะครับ สำหรับในวิหารแห่งนี้นะครับ ก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ก็มีพระพุทธรูปปางสมาธิ และปางมารวิชัยและปางอื่นๆนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดไปไหว้พระตามวัดนะครับ หรือว่าท่านที่เป็นสายบุญ ท่านที่ชอบไปทำบุญไหว้พระไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ สถานที่ที่นี่สงบเงียบนะครับ น่าปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากเลยนะครับ บริเวณในวิหารนี้หรือว่าศาลาการประเรียนนะครับ ก็สงบเงียบจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ชอบทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ตามวัดตามวาที่มีพระแก่พระชรานะครับ หรือว่าพระอาพาธท่านก็ทำเถอะนะครับ การทำบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนเลยทำแล้วเราได้นะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีความยินดีนะครับที่ได้พาพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคน มาที่วัดโพธิ์แทนแห่งนี้ครับถ้ามีเวลาแล้วก็ติดตามเรามาได้เลยนะครับทุกวันเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันยังไม่ขาดสายถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประหละประลายทั้งวันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามา อยู่ที่บริเวณ วิหารพระอีกแห่งหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็คือศาลาการประเรียนที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆนะครับเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ศาลาการประเรียนหลังนี้ ศาลาการประเรียนหลังนี้หลังใหญ่มากนะครับ สะอาดและเรียบร้อยจริงๆนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาทำบุญถวายสังฆทานกันที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พา เพื่อนๆและทุกๆคนนะครับเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ มีหลวงพ่อพุทธโสธร แล้วก็มี หลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้มากมายเลยนะครับก็ รวมๆแล้วก็เป็นร้อยๆองค์เลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับท่านที่เคยได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อเกิดนะครับ มิฉะนั้น ท่านมีโอกาสมาเลยนะครับมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมบริเวณชุดถวายสังฆทานนะครับแล้วก็พร้อมทั้งมีผ้าไตรอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นรายการบุญทั้งหมดสำหรับท่านที่มาก็ ไม่ต้องกลัวผิดหวังในการบุญนะครับทำแล้วได้บุญได้เต็มๆเลยกับสถานที่ของวัดโพธิ์แทนแห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดถวายสังฆทานตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่รูปของหลวงพ่อเกิดนะครับ เป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ บริเวณศาลาการประเรียนตรงนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าพื้นนี้เงาวับเลยนะครับ เพราะคุณเจ้าที่อยู่ในวัดนี้ก็ช่วยกันดูแลทำความสะอาดนะครับเพื่อเอาไว้เป็นที่รองรับให้กับพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาทำบุญแล้วมานั่งมานอนพักผ่อนกันที่นี่นะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ร่มเย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วิหารนะครับ พระพุทธโคดมแล้วนะครับปางสายญาติ ก็ เป็นพระพุทธรูปปางนอนนั่นแหละนะครับ งดงามมากเลยนะครับเพราะว่า บริเวณตรงนี้ก็สร้างมานานพอสมควรเลยนะครับ พระพุทธรูปปางสายญาตินี้มีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละนะครับ ก็มีไว้เพื่อ ให้พวกเรานะครับที่เป็นชาวพุทธได้มาเคารพกราบไหว้ให้รำลึกนึกถึง พระองค์นะครับก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมิฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีศาสนาพุทธเป็นที่ตั้งถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งแล้วนะครับที่ได้เกิดมาในศาสนาพุทธนี้นะครับมิฉะนั้นพวกเราก็ช่วยกัน ดูแลทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไปนะครับ เหมือนดังบอกว่า พระพุทธเจ้านี้มีไว้ให้เคารพกราบไหว้ โบสถ์มีไว้ให้บวชพระมิฉะนั้น เราท่านทั้งหลายครับเราช่วยกันอนุรักษ์บำรุงดูแลรักษาวัดและพระศาสนาของเรานี้ให้สืบไปนะครับ โดยการที่เราเข้าวัดร่วมกันทำบุญนะครับ เป็นรายการบุญต่างๆก็ขอให้เราทำเถอะทำแล้วไม่เสียหลายเลยนะครับชีวิตนี้ชาตินี้สร้างความดีทำกุศลไว้เยอะๆนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับก็มี รูปพระพุทธรูปนะครับ มากมายเลยนะครับก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปิดทองเหลืองอลามเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับมีพี่น้องประชาชน ให้ความเลื่อมใสให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างดีนะครับ แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันไม่ขาดสายนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ